เอาละเอาละก็กราบสวัสดี วันนี้เราอยู่ใน Minecraft ฮาร์ดคอร์ อีกแล้วนะฮะ <laughs> ก็เดินเลย มา มาโยนหนังสือก่อน แล้วก็ไปตัดไม้ฮะ แน่นอนว่าเรานั้นลงมอดไว้นะ อ่ะ ตัดไม้ตรงนี้เลย แค่กดชิปก็ตัดทีเดียวฮะ ทีเดียวไม่หมดต้นหรอก เพราะมันอยู่สูงเกินไง <laughs> อ่ะ โอ้ย ถึงตรงนี้ก็ค่อยๆลงก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวตาย เดี๋ยวกลายเป็นเหลืองอะ <laughs> อืม อืมฮึ ระยะนี้น่าจะไม่ตายหรอก อ่า อืม ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ โอเค ก่อนเดินเรานั้นต้องทำไงต่อนะ แน่นอน ครับโต๊ะครับ แล้วก็ขุด หินนั่นเองอะ อืม มันก็เบสิก แบบเบสิกเบสิกเลยอะนะ อืม เห็นมอดอะไรเยอะแยะก็ไม่ไม่ต้องใส่ใจเยอะ <laughs> ขุดเอา หินก่อนแล้วก็ค่อยไปเอา copper basic <laughs> อ่ะ copper มีข้อดีอยู่แหละ ทำชุดก็ได้ ทำ copper golem ได้ ซึ่งมันมีประโยชน์ไหมไม่รู้ มีแหละนะ ถ้า ถ้าเราไม่ใช้ mod ไอ้กล่องเนี้ย <laughs> อืม เอาหมดยัง หมดแล้ว โอเค ได้รับไปฮะ ทิ้งตกค้าไว้นั่นแหละ อืม นี่เราเดินมาอยู่ อยู่กลางน้ำแข็งได้ไงวะเนี่ย เออช่างมันเลย อุ๊ย เจอห่านนะ ไม่เอาห่านไม่ได้ฮะ ต้องไปเอาฮะ อุ๊ย ตก อืม ขุดนิดนึง เรามีเวนไวนิ่งฮะ เปี้ยง อืม เบิ่มเบิ่มไม่ห่าน ต้องเอาให้ครบ นะ น่าจะหมดแล้วใช่ไหม โอ้ย อุ๊ย อันนี้มี มีห่านแอบ มีห่านแอบ อืม ขุดเข้าไป ตรงนี้เยอะเปล่า มีก้อนเยียว ใช่ไหม โอ้โห ก้อนเยียว <laughs> ก้อนเยียวอย่างเยอะเลย น่าจะหมดแล้วแหละ ไปหาที่สร้างบ้านกันเถอะ อืม แถวๆนี้น่าจะโอเคฮะ เอาเป็นตรงนี้เลยแล้วกัน ขุด อืม วางกล่องไว้ตรงนี้แล้วกันนะ โอเค ระยะหึงไหม ไม่รู้ <laughs> อ่า ใส่หินไป แล้วก็ใส่แร่ แร่ดิ copper อืม หาไม้ไว้ตรงนี้แล้วกัน เผื่อเผื่อตัดไม้ฮะ ใส่นี่ด้วย อืม อือฮึ ส่วนนี้ ไม่รู้ดิ เอาใส่อะไรไม่รู้ อ่า แร่ copper ไว้นี่ แล้วก็เอามาหนึ่งอัน อืม เอาไปเผาฮะ สิบหก น่าจะพอนะ อืม <laughs> อาจริงพอแหละ ก้อนเดียวก็พอ อ่า ไหนลองหน่อย ไม่ทำงาน ระยะ ระยะไม่ถึงไงวะ หรือต้องกดอันนี้ก่อน แล้วก็ ฮอปออน กดนี่ ยก ยากไกลเกินไปอ่ะ อืม อือฮึ เออมัน มันยังไงวะเนี่ย ชัดเจนฮะ ระยะไม่ถึง <laughs> มันก็เลยกดไม่ได้เนี่ย อ่ะ เรียบร้อยฮะ <laughs> ระยะไม่ถึงจริงๆเว้ย โอ้ แย่ว่ะ อ่ะ จัดเสร็จเรียบร้อย ที่เหลือ วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งใช่ไหม เอา copper มา แล้วก็ใส่ไว้นี่ คือก็ยิงต้องเป็นเล่เลยนะ แล้วก็เผา copper ไว้ เผื่อจะเอามา craft ก่อนนะ อืม แต่ข้างนอกก็ต่อเช้าแล้วไง แล้วก็ไปฮะ อืม โอ้โห สาวจริงอะ แต่ฝนมันตกไง อืม เดี๋ยว ก่อนอื่นเรา ปิด เผื่อมีตัวเชี่ยอะไรเข้า แล้วก็เอานี้มากั้นนะ บอกว่าแถวนี้บ้านตัวเอง เผื่อมีเพื่อนเข้ามาดู บ้านสุดเร้าใจฮะ อ่ะฮะ อืม ไหนดูสิแถวๆนี้มีอะไร มีอะไรไหม เอ๊ะ อืม โอ้เฮ้ย ไอ้นี่อันตราย คีปเปอร์เนี่ย แต่กูเห็นบางอย่างที่ <laughs> เร้าใจฮะ มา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  เออ แล้วกูจะ อุ้ย ปุ่มกู อืม มันมีหมู่บ้านอยู่ใกล้ๆเฉยเลย คือ คือไม่ได้ตรงไม่ได้เตรียมอะไรทั้งนั้นแหละ อยู่ๆ กูก็เดินเจอเฉยเลย เอากูสร้างบ้านใกล้หมู่บ้านเฉย แปลกๆเนาะ <laughs> เอาลาได้ลา ปล้นสะดงฮะ อ่า เอาล่ะ เราก็ได้ปล้นมาหมดแล้วฮะ <laughs> อาน่า ยังไงเราก็ปลูกให้เขาแล้วไง ไม่มีปัญหา อ่า คือของนะ ก็นะ ต้องวางก่อนไง อืม เอาเหล็กไว้นี่ เอาของไว้นี่ แล้วก็ ตรงนี้ เอาไม้ ไม้ไว้ก่อน ซึ่งไม่มีไม้หรอก ไม่ได้ตัดนะ เอาไม้ไม้นั่นแหละนะ แล้วก็ ตรงนี้เป็นของฟาร์มแล้วกัน อืม บิดบูทวงบิดอะไรไม่รู้ ใส่ไปหมด เพิ่งไปเอามา แล้วก็ยังขี้เกียจปลูกอยู่ นะ อืม อ่ะฮะ ใส่ไอ้นี่ด้วย ส่วนคนแก่เหรอ ไว้นี่แล้วกัน กล่องขยะฮะ <laughs> อ่า เอาห่านไว้นี่ แล้วก็เอา hopper ออกมา คือ คือเราไม่ต้องไปทำก่อนแล้วแหละ นะ ก็ <laughs> iron ครบเซตแล้วไง ชิวๆเลย เอาแร่ไว้นี่ อ่ะ โอเค เตียงเราเพิ่งไปเอามาก็วางไว้ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าวางนี่แหละ ไหนดูดิ มีอะไรให้ใช้อีกไหม เออ นึกได้ ประตูไม่มีอะ <laughs> แล้วโต๊ะคราฟกูก็เอาไว้ไกลๆนะฮะ อ่ะ เรา เราไม่ขี้เกียจเดินนะ เรา เราเดินมาได้ มา ประตูสามบาน ข้างนอกอีกหนึ่งบาน ข้างหน้าอีกหนึ่งบานนะ เฮ้ยเดี๋ยว ข้างนอกหนึ่งอีกบาน ข้างในอีกสองบาน อย่างนั้นแหละนะ เออ <laughs> อืม ชิบ แล้วก็วางอะ เสร็จสมบูรณ์นะ บ้านที่ไม่ลงไม่รับ แต่กูก็ชอบอยู่บ้านใต้ดินนะ <laughs> โอเค เอาเป็นว่า ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ